เป็นที่เช่าวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ วัด ขันน้ำมนต์ สี่พันเก้าร้อย นะครับ ก็พระบูชาขนาดห้านิ้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รูปหล่อขนาดเก้านิ้ว ห้าพันเก้าร้อย นะครับ พระบูชา เก้านิ้ว หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้แบบตั้งหน้ารถนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดูด้านนี้ครับ มันเป็นชุดนะครับ ชุด หกองค์ ไม่มีราคาบอกนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่พิเศษ B นะครับ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ป้ายบอกไว้ปีห้าสี่นะครับ พิมพ์ เจ ดี พิเศษ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ด้านนี้พิมพ์เส้นได้นะครับ พิเศษ A สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หลังปั๊ม เจ ดี พิเศษ B สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิมพ์รูปเหมือนนะครับ ร้อยหนึ่ง แล้วก็พิมพ์เส้นได้พิเศษ A นะครับ พันหนึ่ง ปีสี่สามนะครับ ด้านล่างก็สองร้อยนะครับ รูปเหมือนสมเด็จสองร้อยบาท ด้านนี้เป็นชุดนะครับ ชุดสิบสองพิมพ์ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิมพ์ เจ ดี ห้าเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รูปเหมือนเก้าเก้า แล้วก็ทำไมกล่องคนละสีพี่ สังฆติเก้าสิบเก้าบาท เกตบัวตุ้ม เก้าสิบเก้าบาท นี่ปีห้าสี่ พิมพ์คะแนน ห้าสิบเก้าบาทนะครับพิมพ์เล็ก แล้วก็มี พิมพ์ฐานคู่ เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ปีห้าสี่ พิมพ์สารแทม ฐานแซมเก้าสิบเก้าบาท นี้ เบ้าทุกเล็กพันสอง ฉาบเล็กหกร้อย นี่รูปหล่อนะครับ เก้าเก้าร้อยเก้าเก้า สองร้อยสิบเก้าบาทอันนี้สองร้อยสิบเก้า แล้วก็มีล็อกเก็ตนะครับพันสอง ด้านนี้ เปิดจอง อ๋อพันพระนอนสองร้อยบาทนะครับ จันรอยร้อยยี่สิบบาท ก็มีหนังสือนะครับ โอเคหมดแล้ว สวัสดีครับผม